ได้อยู่ได้อยู่ อาจารย์ พอสลับปุ๊บ ต้องมีเส้นใหม่ แต่บอกว่ายากในการที่เพิ่งสอนมากเลย สอนไม่ได้แค่ ห้าครั้ง ห้าครั้งครับขวาขวาบนล่าง ถ้าเจ็ดแล้วบนบนล่างบนล่างแปดครับ ขวาขวาซ้ายซ้ายบนบนล่างล่างแปด เพราะคนตามเพื่อนไม่ เจ็ดครั้งครับ6 บวก 7 บวก 8ได้ 9 9
ปัตตานีที่มีความน่าสนใจ ทีนี้อันนี้คือประวัตินะครับกับสำนักงานวัฒนธรรมในพื้นที่ทั้งหมด เจอลูกปัดเจอถ้วยนี้มา
เขตแดนไทยมาเล สำคัญไหม เราจะโดนเข้าปลากี่นิ้วหรือออกไปกี่กิโล เคยไปฝั่งโกตาบารูบ้างยัง ฝั่งนาราเราเป็นฝั่งไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ใช่ไหมยังเป็น กำปงอินโดนีเซียนะครับมหาลัยอินโดนีเซียเขามา MOU อินโดนีเซียก็เยอะมากประมาณ30มหาวิทยาลัยนะครับมหาลัยบางเราก็จัดอันดับดีมากเป็นมหาลัยของรัฐรอบนี้เขา ทำ MOU คือหมายถึงเซ็นว่าโอเคเราอยู่ครูดีแฮะ เด็กดีแฮะแล้วสุดท้ายสาโรงเรียนมัธยมศึกษาเคยมาเป็นรองเขตอยู่ที่เบตงนะครับด้วยหยาดเหงื่อและหยดน้ำตาทั้งนั้นแหละ นะครับมาอยู่ เจอครบกระบวนการนะเพราะฉะนั้นผมอยู่มา3จังหวัด ทุกที่เนี่ยสังเกตตลาดนัดเนี่ยมอไซค์จอดตรงไหนอยากจอดแป๊บนึงแป๊บนึงเปลี่ยน อันนี้เป็นคืออัตลักษณ์ท่านผมได้นำเสนอท่านเล็ก และมีเรื่องของมืออาชีพเป็นครูมืออาชีพมีความถูกต้องโดยเฉพาะ ตัดเกรดอย่างมั่วให้ข้อมูลเด็กสมัยนี้ครูสมัยนี้บางส่วนมีก้มไหมครับ ไม่ มาสังคมการยืนยังไงผู้หญิงยืนยังไงเวลายืนนะครับ ก็ได้หมายที่ว่าทั้งเด็กและครูสรุปก็คือเนี่ยแม้กระทั่งเรื่องการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การมีน้ำใจไม่อยากมีเสาร์อาทิตย์เลยไม่ได้เจอเพื่อนร่วมงานไม่อยากมีเสาร์อาทิตย์เลยไม่ได้ ไม่น่าวันจันทร์เลยนึกว่าวันอาทิตย์อยู่ความภูมิใจในครอบครัวเราต่อไปครับ อยู่ตรงไหนเนาะประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่รู้หรอก มีแฟนหรือยังชอบกินอะไรไม่รู้ ถ้าคุณรู้เรื่อง
โตแหวนะคะ เป็นพนักงานราชการครูจากสารวิทย์ค่ะ อยากทราบว่ามีวิธีไหนจะทำให้ Active Fresh เหมือน ขอบคุณค่ะ
ทีนี้สองมันจะเรื่องถึง mindset ก่อนต้องดีขึ้นลูกนะ แล้วมีอะไรคืออย่าไปเอาเปรียบสังคมเรื่องการกระทำและฝึกความคิดแต่ผมอยากฝึกให้ฝึกเด็กคุณมีพอเหรียญมาใช้เมื่อวาน แล้วก็ฝึกผมเยอะฝึกเรื่องความ
ดิฉัน แวปเยอร์ซัมเนียนะคะ เป็นคณะครู อยู่อำเภอไสยบุรีจังหวัดปัตตานีนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ผอ.มาอยู่บ้านเราเนี่ยค่ะผอ.มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
บ้านเราขาดโอกาสไปหลายอย่างและบ้านเราบอกว่าผมพยายามจะทำงานพยายามคุย
คือกินแล้วไม่อร่อย แล้วคนที่เขาทำอร่อยอ่ะเขามี ตาแปรมันเปรี้ยวให้นำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ หลังจากนั้นก็คือมีแบบการประเมินเกี่ยวกับค่ะ
วิชาสังคมวัฒนธรรมนะคะ สังคมเนี่ยจะพูดถึงบุคคลสัตว์วัตถุนะคะ แต่ละท้องที่อาจจะมี
ถ้าอยาก ให้ ว่าอยากให้ไปทำเหมือนกับของสีส้มเนาะ เรียนมันก็จะ
เข้าใจนะคะท่านผอ อาหารท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเราบูรณาการทั้งหมดของการเรียนรู้ในเรื่องของสถิติสำรวจความไม่เคยกินผักเบี้ย
เพื่อให้ได้มาซึ่งทักษะทาง เมื่อกี้ที่ฟังไปแทรกเข้าไปกันหรือยังคะ ช่องทางแคบๆใช่ไหมคะ ต่อไปอะไรอีก
การสอนทักษะวัฒนธรรมของพื้นที่ชายแดนใต้นะครับการอ่านสะกดคำนะครับ ภาษาไทยนะครับ อังกฤษอยู่นะครับใช้มีอะไรบ้างครับมี
เพื่อ
คำกริยา
พัฒนาคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะคะ ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ
Okay, from the host of this organization, we would like to say thank you to all the two directors.
Orang tua saya terinspirasi dari saya, Rektor Universitas Muhammadiyah Mo. Ya, Bungo means flower, Jambi, Indonesia.
Modal awalnya kita kalau kita ingin menjadi bagian dari global citizens. Bagaimana kalau kita ingin menjadi bagian dari global, ingin mengetahui isu-isu internasional?
Digital itu penting. Semua punya gadget, pipit ya. Iya, punya HP semua.
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายกลับบ้านแล้วกลับบ้าน
เวลา1 นาที